ตอนนี้ก็ คิดแต่เรื่องลูกค่ะอยากให้ลูกปลอดภัยแล้วก็ลูก อาการให้ลูกให้ดีขึ้น ทำที่ดีที่สุดเพื่อให้ลูกค่ะ ก็เกิดอาการไม่ปวดท้องแล้วก็มีความเครียดอยู่เหมือนกันค่ะ แล้วก็กังวลเรื่องลูกอยู่ค่ะเดี๋ยวขอบพระคุณท่านผู้รองผู้บัญชาการ ตำรวจแห่งชาติแล้วก็ น้องแล้วก็ท่าน ทุกท่านที่มาในวันนี้แล้วก็แสดงความรับผิดชอบนะคะ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นนะครับรายการสด 5 โมงเย็น 11 นาทีนะครับวันนี้เป็นเรื่องอื่นไม่ได้นะครับนอกจากเหตุการณ์เมื่อประมาณเกือบ2 ทุ่ม วันพุธที่ผ่านมานะครับมีเหตุการณ์น้องอายุ 14-15 ปีซึ่งคุณแม่ไปรับจะกลับบ้านเป็นเด็กผู้หญิง ระหว่างนั่งในรถนะครับอย่างที่เป็นข่าวคึกโครมก็คือว่า จู่ๆก็มีกระสุนปืนเจาะเข้ามาที่หน้ารถทางฝั่งซ้ายฝั่งเบาะคนนั่ง เข้าที่ไหล่ของน้องอายุ 15 ปี ตอนนั้นรถติดนะครับหลังจากแม่กลับรถ น้องตัดสินใจเปิดประตูรถจะวิ่งไปโรงพยาบาลนพรัตนราชธานีซึ่งอยู่ใกล้ๆด้วยตัวเอง แม่ไปถึงโรงพยาบาลแล้วปรากฏว่าเด็กยังมาไม่ถึงนะครับน้องวาว สุดท้าย ไปหมดสติฟุบอยู่ตรงริมฟุตบาทเจ้าหน้าที่นำเข้าโรงพยาบาลล่าสุดอาการปลอดภัย อย่างรวดเร็วนะครับทุกผู้ชมครับในวันรุ่งขึ้น เป็นที่ชัดเจนเป็นวงในนะครับว่าตำรวจรู้ตัวผู้ต้องสงสัย เป็นตำรวจ สืบสวนเกี่ยวกับยาเสพติด และเช้านี้มีการแถลงข่าวที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจ นำตัวผู้ที่ระบุว่ายิงปืนในค่ำคืนวันนั้นในจุดนั้น และน่าจะเป็นเจ้าของลูกกระสุนปืนที่อยู่ในร่างหัวกระสุนที่อยู่ในร่างของน้องในขณะนี้เนี่ยนะฮะ คดีความว่ากันต่อไปแต่ทั้งหมดแสดงความรับผิดชอบ วันนี้มาอยู่ในห้องส่งของเจาะข่าวเด่นนะครับสำหรับตำรวจที่วันนั้นรับว่าใช้ปืน หลังจากมีการล่อซื้อผู้ต้องหายาเสพติดเป็นผู้บังคับหมู่งานปราบปรามสน.มิมิตรใหม่นะครับ10 ตำรวจตรีปณธรชัยธรรมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และที่นั่งอยู่ข้างๆนะครับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลรักษาราชการนะครับ พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถัดมานะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญนะฮะ
สวัสดีครับ
ด้านหลังนะฮะวันนี้ยกกันมาเกือบจะทั้งนครบาลเลยนะครับ ทางผู้บังคับการนครบาล3พลตำรวจตรีสมประสงค์เย็นท้วมนะครับสวัสดีครับ รองผู้กำกับสืบมีนบุรีซึ่งเป็นหัวหน้าชุดนะฮะ ชุดสืบยาเสพติดพันตำรวจโทธนาพันธ์พดุงการนะฮะสวัสดีครับสามท่านเป็นชุดที่อยู่ในวันเกิดเหตุกับ10ตำรวจตรีปานธร ซึ่งประกอบด้วยร้อยตำรวจเอกวิชากรบุญสิรินะฮะ ซึ่งเป็นรองหัวหน้าชุดเป็นรองสารวัตรสืบสน.ร่มเกล้านะฮะ
ครับ
มีดาบตำรวจอิทธิศักดิ์พงษ์ชัยรัตน์ผู้บังคับหมู่ปราบปรามโรงพักร่มเกล้า และจ่าสิบตำรวจยงยุทธพินโยยิ่งผู้บังคับหมู่สืบสวนโรงพักลำผักชีซึ่งอยู่ในท้องที่นครบาล3ประกอบกำลังกันเป็นชุดสืบยาเสพติดถูกไหมฮะ ร่วมกับสิบตำรวจตรีปณธร วันนี้ไปพบกับผู้เสียหายซึ่งเป็นน้องวาว
ครับ
นะฮะ น้องวาวเขาบอกใช่ไหมว่า ก็ให้อภัยแต่ไปฝึกให้แม่นกว่านี้
ครับ
รู้สึกดีขึ้นไหม
ตอนที่ยิงเป็นการป้องกันตัวนะครับครับผม
นะ
แล้วก็เป้ามันเคลื่อนที่ครับก็เลยไม่ได้ ก็เลยกลายเป็นอย่างนั้นไปครับผม ครับ
เพราะฉะนั้นก่อนที่จะคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยนะ
ครับ
ให้เล่าเหตุการณ์ในวันนั้นตรงไปตรงมาก่อนเกิดอะไรขึ้น
อืม
วันพุธ
วันพุธ เป็นการล่อซื้อยาเสพติดนะครับ ส่วนการวางแผนยังไงต้องให้นายเขาเป็นคนวางแผนครับผม
นะฮะ
ครับ
อ่ะก็วางแผนก็ว่ากันไปแต่ว่า
ครับ
สืบ3เนี่ย
ครับ
นครบาล3เนี่ยความจริงอยู่นอกพื้นที่ของบางชัน
ครับ
บางชันเนี่ยเป็นนครบาล4ถูกไหมฮะ
ครับ
อ่ะวันนั้นวางแผนยังไงใครจะเป็นคนบอกฮะ เชิญฮะหัวหน้าชุด
ก็สืบเนื่องมาจากเมื่อประมาณเดือนสิงหานะครับประมาณกลางเดือนก็เราก็ได้มีการจับกุม ผู้ค้า
ครับ
ก็ถือว่าเป็นรายใหญ่รายสำคัญนะครับ แล้วก็เราขยายผลจากผู้เสพ
ครับ
แล้วก็ไปได้ตัวผู้ค้าเนี่ยในพื้นที่ของบกน.4ก็คือใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุ
ครับ
ก็ ที่เขาเรียกว่าชุมชนเกาะดอนนะครับ แล้วก็เราก็ขยายผลเรื่อยมา
ครับ
จากนั้นก็มีสายก็คือสายเนี่ยก็คือรู้จักกับทาง ผู้ค้าแล้วก็เกี่ยวไม่เป็นสายลับ แล้วก็ขยายผลมีการรายงานการสืบสวนมาโดยตลอดนะครับจนกระทั่งมาถึงวันเกิดเหตุนะครับก็ได้มีการล่อซื้อครับ
ครับ นะฮะรอซื้อวันนั้นมากันกี่คนตำรวจ ทั้งหมดกี่คน
สี่ครับ
4 คน
ครับ
มีสายอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อยู่ในสวนสยามซอย6ถูกไหมฮะซึ่งเป็นซอยตันผมฟังข้อความมาก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะ
ครับ มันทะลุกันได้ครับมันมีทะลุออก
ทะลุออกได้แล้วเกิดอะไรขึ้นยังไงในมุมของเรา
ได้อยู่ครับ ครับ ก็เป็นการล่อซื้อยาเสพติดปกติทั่วไปครับเป็นเคสทั่วไปแต่ว่าเคสนี้คือคนร้าย เป็นคนร้ายที่ รายใหญ่แล้วก็มีอาวุธพกอาวุธตลอดครับผมครับผม
คนร้ายมามอเตอร์ไซค์2 คนถูกไหม
ครับ
คันเดียวเข้ามาในซอยตามจุดนัดหมาย
ครับ ครับ
ล่อซื้อก็คือประมาณ 20,000 กว่าบาทผมสรุปอย่างรวดเร็วเนี่ยนะฮะ
ครับ
ยาบ้า
ครับ
400 เมตร
400 เมตรนะฮะ
ครับ
พอเข้ามาถึงเกิดอะไรขึ้นในมุมของเรา
ก็ปกติ
จุดนัดหมายก็คือท้ายซอย
ครับผม ครับผม
สวนสยาม 6ยังไงฮะ
ครับ ก็สาย
มันจะส่งของ
เข้าจุดครับแล้วก็ส่งของ
อืม อืม
นัดส่งของกันเราก็
อืม
จะวิ่งเข้าจับกลุ่มกัน
อืม
ผมกับ พี่
อืม
บูครับผม
ครับอืม
เป็นเจ้าที่ชุดเข้าจับกลุ่ม
แล้ว
ครับผม ก็วิ่งเข้าไป
อืม
มันก็ชักปืนครับผมคนซ้อน
คนซ้อนชักปืน
ยิงใส่ครับ
อืม นะฮะแล้ว
ครับผม ผมก็เลยยิงป้องกันครับยิงสวนตอนมันออกไปยิงพวกนี้มันอย่างนี้อยู่แล้วครับผม
อืม
ยิงแหวกครับเพื่อจะหลบหนีครับ
อืม
ครับ
นะฮะยืนยันว่าเขายิงก่อน
ยิงก่อนครับ
นะฮะเขาคนร้ายพอเห็นว่าตำรวจกรูเข้ามา
ครับ
หลังจากส่งยาถูกไหมฮะส่งยากับส่งเงินเนี่ยนะฮะ
ครับ ครับ
ยืนยันว่าเห็นเขายิงก่อน
ยิงก่อนเลยครับผมเข้าไปครับเข้าไป ครับ
พอยิงก่อนปุ๊บเราก็เลย
ยิงสวนครับผม
ยิงสวน
ครับ
นะฮะแล้วจากนั้น คนร้ายก็หนีไปได้
ใช่ครับมันขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนศรไปครับ
ออกมาปากซอยใช่ไหมคุณรองผบ.ตร.บอกสักนิดหนึ่งอธิบายเหตุการณ์เท่าที่ไล่เลียงดู
ครับ คือจริงๆแล้วการปฏิบัติการในการที่จะล่อซื้ออะไรต่างๆเนี่ยเป็นสิ่งที่เรามีความห่วงใยอยู่แล้ว
ผมถามข้อหนึ่งก่อนคนอาจจะสงสัย
นะครับ ครับ
ชุดนครบาล 4ทำไมเข้ามาในนครบาล 3นครบาล
คือ
3ทำไมเข้ามาในนครบาล 4
การทำงานของชุดปฏิบัติการยาเสพติดเนี่ยครอบคลุมทุกพื้นที่อยู่แล้วครับเป็นชุดที่ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยตั้งขึ้นนะครับเพราะนั้นก็ทำงานในทุกพื้นที่แล้วแต่ว่าการนัดส่งยาของสายอะไรจะไปอยู่ที่ไหนยังไงก็สามารถที่จะตามไปดำเนินการในการที่จะจับกุมอะไรต่างๆได้ครับ
ผู้การสามอยากจะตอบให้ฟัง
ว่า
ครับนิดหนึ่งคือคนร้ายรายนี้เป็นรายสำคัญแล้วไม่ยอมออกนอกพื้นที่ติดต่อได้มากที่สุดคือมาใกล้เขตบกน3ได้เท่านี้เขาไม่ยอมออกแล้วเราต้องการตัว
ไม่ยอมออกนอกพื้นที่
ไม่ยอมออกนอกครับ
ฮะ
ครับๆรายใหญ่ครับ
รายเล็กรายใหญ่ถามตรง ไม่ใช่ว่าเกิดเหตุการณ์แล้วบอกเป็นรายใหญ่ไม่ใช่ใหญ่จริงนะฮะ
รายจริงครับ
แล้วไม่ยอมออกนอกพื้นที่
ไม่ยอมออกนอกพื้นที่
ที่จริงก่อนหน้านี้ผมเรียนนิดเดียวว่าผมได้ประชุมชี้แจงสั่งการเพิ่มเติมนิดว่า ในการทำงานเนี่ยมันต้องมีการทำงานต่อเนื่องและอาจจะข้ามพื้นที่ไป ผมเน้นย้ำในทางการประชุมครั้งแรกเนี่ยบอกผู้การให้ไปประชุมกำชับว่า ถ้าหากทำความดีเนี่ยให้ทำนอกเขตได้เลยให้ข้ามไปแต่ถ้าทำไม่ดีอย่าไปทำ เขาก็ไปถ่ายทอดว่ามันเป็นเรื่องของการปฏิบัติไม่ใช่เฉพาะยาเสพติดนะเรื่องอื่นเนี่ยถ้ามันต่อเนื่องไปเนี่ยให้ทำข้ามเขตได้เลย เราถือว่าตำรวจตามวิทยาเนี่ยสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ ทั่วราชอาณาจักรอยู่แล้วครับ
เพราะฉะนั้นวันนั้นอย่างที่บอกนะฮะออกมาคือยังไง สิบตำรวจตรีปณธรให้การว่าเห็นชักปืนขึ้นมาแล้วยิงก่อนยิงเปิดทางเขาถึงยิงเพื่อจะป้องกันตัวอันนี้ก็เป็นข้อมูลจากเขาถูกไหมฮะทางเราว่ายังไงมันเหตุการณ์ยังไง
คือกระบวนการในการที่จะต้องสอบสวนต่อไปอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงเป็นอย่างไรก็เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนที่จะต้องดำเนินการต่อไปแต่ในส่วนนี้เนี่ยความจริงแล้วเป็นยุทธวิธีในการดำเนินการโดยทั่วไปนะครับคนร้ายเนี่ยส่วนใหญ่ที่ค้ายาเสพติดอยู่ในเขตพื้นที่นครบาลเนี่ยนะครับโดยเฉพาะบางชันอะไรต่างๆเนี่ยเป็นพื้นที่แพร่ระบาดของยาเสพติดเนี่ยโทษยาเสพติดเนี่ยค่อนข้างหนักเพราะฉะนั้นคนร้ายเนี่ยถ้ามี ไหวตัวหรือรู้นิดเดียวว่าตำรวจจะมาล่อซื้อรถที่ก็จะหลบหนีไว้ก่อนแล้วก็คนร้ายส่วนใหญ่ในแก๊งยาเสพติดเนี่ยก็จะมีอาวุธนะครับการต่อสู้กับเจ้าหน้าที่เป็นเรื่องปกติในการที่จะหลบหนีแต่กระบวนการตรงนั้นต่างๆเนี่ยไม่เป็นไรอันนี้เป็นแผนพฤติกรรมของคนร้ายในคดียาเสพติดโดยทั่วไป
ยิงเปิดทาง
อยู่แล้ว ยิงเปิดทางต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ไม่ยอมให้จับกุมนะครับแต่ว่าข้อเท็จจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับชุดนี้เป็นเรื่องที่พนักงานสอบสวนจะต้องดำเนินการต่อไปว่าข้อเท็จจริงลึกๆเป็นอย่างไรแต่ว่าโดยทั่วไปแผนพฤติกรรมของคนร้ายที่ ดำเนินการเรื่องยาเสพติดจะเป็นแบบนี้อย่างที่น้องเขาเล่าเนี่ยครับครับ
เพราะฉะนั้นคนร้ายหนีออกมาถึงปุ๊บขี่ย้อนสอน
ครับ
ย้อนทางถูกไหม
ครับ
แล้วก็เกิดการยิงกันใกล้ๆปากซอย
ถูกต้องครับ
รถของผู้เสียหายขับผ่านมาพอดี กระสุนก็เลยไปเข้า
เข้าไปบริเวณด้านหน้ากระจกหน้าแล้วก็ไปโดนน้องวาวครับ
นะ อ่ะ ผมถามไม่มีอะไรนะฮะคดีความว่ากันไปตามกระบวนการแต่ถามว่าคือยิงป้องกันตัวแปลว่าเขายิงมาเรายิงต่อ
ครับ
ครับ
ยิงป้องกันตัวเขายิงมาเนี่ย
ครับ
หรืออันนี้ถามตรงๆนะหรือเขาจะหนีก็เลยยิงกะจะยิงเขา
โอ้ไม่แล้วครับ เขายิงมาก่อนครับผมจับมาเป็น ไม่รู้กี่รายครับเป็นร้อยๆรายแล้วครับผม ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นไม่ได้แปลว่ากลัวเขาหนีก็เลยยิงใส่เขาไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ลักษณะคือเขายิงมายิงกลับตรงนั้น
ใช่ครับ
เหตุประจันหน้ากัน
ป้อง กันตัวเองแล้วก็ทีมงานด้วยครับครับผม
เพราะฉะนั้นตรงนี้ว่ากันไปตามขั้นตอนกระบวนการ
ครับ
มันสำคัญตรงนี้ว่าคืนนั้นเกิดเหตุประมาณสัก 2 ทุ่ม
ครับ
ครับ
เช้ามืดก็เป็นข่าวละ
ทุ่ม 10 นาที
ทุ่ม 10 นาทีเช้าก็เป็นข่าวใหญ่ละผมก็นำเสนอเป็นที่น่าตระหนกตกใจเพราะมันก็กลางเมืองแล้วผู้
ครับ
คุณสรายุทธเนี่ยผม
จัดการ
ครับ
ได้ยินที่ท่านเสนอข่าว
นะ
ผมดูตลอด
พอถึงเวลาปุ๊บพอหลังจากยิงไป รู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นยังไงคืนนั้น
ไม่ทราบครับ
ไม่รู้เลย
ไม่ทราบครับ
แล้วไปไหนต่อวันนั้น
หลังจากนั้นผมก็ไปจับปืนอีก2กระบอกช่วงนั้นเป็นนโยบายของนายครับผมที่ว่าระดมเป็นช่วงวันที่5ถึงวันที่ 8ครับผม
ครับ
ใช่
ก็คืนนั้นก็ไปทำงานต่อครับพอกลับบ้านก็ตี 4ตี 5ได้ครับ
ก็ไปทำงานอื่นต่อ
ทำงานอื่นต่อถูกต้องครับ
คือคนร้ายเนี่ยหลบหนีไปได้ถูกไหม
ครับ
คู่นี้เนี่ย
ครับ
เรายิงไปหนึ่งนัด
ครับแล้วก็วนดูครับยิงเสร็จแล้วก็วนดูตามมันรอบหนึ่งก็ไม่มีอะไรก็กลับไปแจ้งนายครับผมแจ้งท่านผู้การครับ
ไม่รู้เลยแหละว่ามีรถคันหนึ่งที่ถูกกระสุนแม่เขา
ครับ ไม่ทราบครับไม่เห็นเลยครับ ครับผม
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้จริง
ไม่รู้ครับผม
ไม่รู้จริงๆนะ
ครับ
ๆครับ
ถ้ารู้ผมคงช่วยแล้วครับความเป็นตำรวจนะครับยังไงก็ถ้าไปโดนเด็กหรือยังไงผมก็ต้องช่วยแล้ว
ลูกผู้ชายไม่รู้เลยนะ
ไม่ทราบจริงๆครับ
จิตวิญญาณ
ไม่รู้จริง
ครับ
ของตำรวจอาชีพ ถ้าเห็นประชาชนเดือดร้อน
คือหลังเกิดเหตุเนี่ยผมเองก็คุยกับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเช้าวันนั้นเลยนะครับความจริงเนี่ยเรายังไม่นึกถึงเรื่องของการปฏิบัติการด้านยาเสพติดด้วยซ้ำไปเรามีความรู้สึกว่ามันมีใครกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งทะเลาะเบาะแว้งกันหรือไม่ยังไงถึงมีกระสุนปริศนาอะไรเงี้ยก็แต่ในที่สุดเนี่ยเขาก็ลงไปคลำจนได้ว่าในช่วงเวลานั้นมี
วัยรุ่นตีกันไหม
operation ตรงนี้พอดีนะครับก็ประจวบเหมาะกับที่เขาได้เข้าไปร้องทุกข์เข้าไปดำเนินการอะไรต่างๆเหล่านี้เพื่อจะแสดงความบริสุทธิ์เราถึงแต่เดิมเนี่ยเราไม่ได้คิดตรงนี้เลยเรื่อง operation ยาเสพติดทั้งที่ท้องที่เนี่ยเป็นท้องที่ที่แพร่ระบาด
อันนี้สำคัญ
ครับ
ยืนยันว่าเขาไปแสดงความบริสุทธิ์
ใช่
แสดงตัว
ถูกต้องครับเราถึงได้รับทราบข้อมูลข่าวสารมาว่ามีการถูกต้อง
นะฮะ ตำรวจก็ทำงานไปตอนแรกยังพุ่งเป้าว่าวัยรุ่นทะเลาะกันไหม
ครับถูกต้อง
ยิงแล้วมีลูกหลงหรือเปล่า
ครับ
ครับ
แต่ข้อมูลนี้ยืนยันใช่ไหมผู้จัดการว่าเขาเป็นฝ่ายไปแสดงตัวกับผู้บังคับการนครบาล 3ว่าไอ้ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่เป็นข่าวสงสัยผม เขาบอกอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับมาพบ
ยืนยันนะลูกชายนะ
ยืนยันครับมาพบผมครับ
มาบอกว่า
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเด็กเนี่ยสงสัยเพราะว่าในลักษณะเกิดเหตุเนี่ยเขามาไปปฏิบัติหน้าที่
ใกล้เคียงในพื้นที่
ใกล้เคียงตรงนั้นซึ่งก่อนปฏิบัติหน้าที่ก็ขออนุญาตผมไปอยู่แล้วผมทราบเรื่องอยู่แล้ว
นะฮะผู้จัดการ
จริงๆนะฮะผมจะกราบเรียนอย่างนี้เลยว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ย แล้วก็ได้รับฟังข้อมูลจาก สื่อสารมวลชน หลายๆส่วนเนี่ย ผมเองเนี่ยก็ทำงานตั้งแต่คืนนั้นเลย แล้วก็พยายามที่จะหาหลักฐานต่างๆนานาเนี่ยเพื่อจะสืบหาตัวผู้ผิดเพราะว่าผมถือว่าการกระทำต่อเด็กโดยเฉพาะนักศึกษาทั้งนักเรียนเนี่ยที่
แม่เขาไปรับกลับบ้านอ่ะ
ใช่ฮะมันเป็นเรื่องของสะเทือนใจผม สะเทือนน่าจะสะเทือนใจทุกคนเนี่ย เราก็พยายามสำรวจตรวจสอบตรวจหาหลักฐานต่างๆนะณเวลานั้นก่อนที่เขาจะมาแสดงตัวเนี่ยเราก็ยังสงสัยคนนู้นคนนี้อยู่ ถ้าพูดถึงหลักกฎหมายเนี่ยการจะจับของมาจับคดีการจะมาแจ้งข้อกล่าวหาคดีก็ยังไม่ถึงกระบวนการนั้นด้วยซ้ำไปแต่ด้วยความที่เขาบริสุทธิ์ใจไงพอตื่นมารับทราบข่าวอะไรปั๊บเนี่ยนะเขาก็เลยมาแสดงตัวแสดงตนแล้วก็ยอมรับว่าถ้าเขาผิดจริงเนี่ยเขาก็ยินดีที่จะเข้าสู่กระบวนการนะก็ไม่ได้พวกเราเองก็เหมือนกันนะว่าเราก็ทำให้มันเกิดความเป็นธรรมและก็โปร่งใสทุกอย่างเลยฮะก็ต้องเห็นใจเขาเหมือนกัน
ในชุดที่เมื่อคืนคืนนั้นไม่รู้เลยเหรอ
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้เหรอฮะ
ถ้ารู้คงไม่มี กำลังใจไปจับ ปืนสองกระบอก
คืนนั้นไปจับปืนอีกสองกระบอกมีหลักฐานนะว่าคืนนั้นจะไปทำงานต่อเพราะไม่รู้จริงๆ
ไม่รู้
ถูกไหมฮะไม่ได้ตายแล้วไปยิงโดนลูกหลงโดนเด็กหนีกันดีกว่าอะไรกันไม่ใช่นะ
ไม่รู้
ไปทำงานกันต่อนะมีหลักฐานนะ
มีหลักฐาน
อ่ะยังไงฮะคืนนั้น ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ทราบเลยครับเรื่องที่ยิงถูกรถหรืออะไรครับไม่ทราบเลยครับ
ไม่รู้เลยนะ
ครับไม่ทราบครับ
คืนนั้นยังไงเอาพอเขายืนยันว่าเป็นการยิงเพราะคนร้ายยิงแหวกยิงเปิดทางแล้วเขาต้องยิงสวนเพื่อป้องกันตัวเป็นยังไงฮะ
ผมก็ได้เรียก รวมทีมกลับมานะเพื่อทำการตรวจสอบว่า เส้นทางเนี่ยที่คนร้ายเขาหลบหนีเนี่ยเขาใช้เส้นทางที่วิ่งสวนทางซึ่งเลนปกติ จึงได้นำทีมเนี่ย ขึ้นรถแล้วก็วิ่งตรวจสอบพื้นที่แอเรียโดยรอบ จนเราไม่พบจริงๆใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
คืนนั้นก็ยังอยู่อีกครึ่งชั่วโมง
ก็ไม่มีครับไม่มีเหตุไม่มีอะไรว่าแจ้งว่ามีคนถูก ลูกปืนไหมลูกหลงหรืออะไรยังไงก็ไม่มีพอไม่มีเสร็จก็ทำการโทรศัพท์รายงานผู้บังคับบัญชาเพราะว่ามันมีเคสที่จะต้องไปจับ อาวุธปืน นะครับต่อเราก็จึง รายงานแล้วก็เดินทางไปจับ อาวุธปืนต่อ ครับ
เพราะฉะนั้นวันนั้นยังวนรถอยู่ครึ่งชั่วโมง
ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
เพื่อจะเคลียร์พื้นที่ไอ้คนร้ายหลบหนีไปจุดไหนยังไงที่ขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนสอน หลบหนีกลับไปไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ทราบเลยครับ
นะฮะมารู้กันตอนไหน
รุ่งขึ้นครับประมาณ เที่ยงถึงบ่ายโมง
เที่ยงถึงบ่ายโมง
ครับ
ตอนนั้นรู้ได้ยังไง
ก็ดูจากสื่อครับ ช่วง 11 โมงอะไรประมาณนี้
เราสงสัยยังไงฮะใช่เปล่าวะอะไรเงี้ย
ครับ ก็อยู่ในพื้นที่พอดีครับที่เราได้ปฏิบัติและเวลาก็ใกล้เคียงกัน ครับ
นะฮะแล้วตอนนั้นเราคิดยังไงทำไมคิดว่าสงสัยเป็นเราหรือเปล่า
ก็มันเป็นบริเวณใกล้เคียงกันครับ
เขาเป็นคน
เวลาแล้วผมก็
เป็นคนเดียวในทีมที่
เป็นคนเดียวในทีมที่ยิงแน่ๆแหละนะแล้วก็สงสัยแล้วยังไงต่อทำยังไงต่อ พอปรึกษาผู้
มาพบผมครับมาพบผมครับ
บัญชาการ
ผมก็เลยแนะนำว่าผมก็เลยติดต่อบกน.4ครับ ว่าชุดผมเนี่ยไป operation ตรงนี้ครับก็เลยพาเขาไปพบพร้อมเอาอาวุธปืนไปพบด้วยแสดงความบริสุทธิ์ไปมอบให้พนักงานสอบสวน
เอามาเลยวันนั้น
ครับ
ก็คือเมื่อวานนี้ก่อนที่จะเป็นข่าวว่า
ที่จริงเขามาปรึกษาผมด้วย
ครับ
ผมก็บอกไปเลยว่ารีบไปเลยแสดงความบริสุทธิ์ใจนะโดยเขาบอกว่าให้เอาปืนไปด้วยนะ เพราะว่าเป็นอาวุธที่ใช้ในการกระทำความผิดเนี่ยเพื่อจะได้ในโอกาสต่อไปถ้าเกิดคุณหมอผ่ากระสุนปืนออกมาเนี่ยเราจะได้รู้ว่าใช่ไหม ตอนนี้ยังไม่ 100% แต่ผมคิดว่ามันน่าจะใช่นะ งั้นเราก็วันนี้เราก็เลยท่านรองพงศพัฒน์ท่านผบ.ตร.ท่านจักรทิพย์ท่านก็บอกว่าเรารีบทำให้เรื่องนี้กระจ่างแล้วก็ให้ทุกคนจะสบายใจใครสงสัยประเด็นไหนเรายินดีตอบได้ทุกเรื่องฮะเพราะว่าน้องเขาทำงานด้วยความสุจริตบริสุทธิ์ใจ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาแสดงออกก็คือความบริสุทธิ์ใจ
ถูกต้องฮะ
หนึ่งวันนั้นไปทำงานจริง
ถูกต้องฮะ
สองก็คือเกิดเหตุการณ์สงสัยว่าเป็นเราปุ๊บปรึกษาผู้บังคับบัญชาเลย
ครับ
สามมาแสดงตัวเอาปืนมาเลย
ครับ
คือหลักฐานเนี่ยถูกไหมฮะ
ชัดเจนนะ
เวลาไปได้หัวกระสุนมาจากร่างน้องเขาในอนาคตซึ่งต้องผ่าออกมาในที่สุดเนี่ยจะได้เอามาเปรียบเทียบว่ายิงจากกระสุนปืนกระบอกนี้หรือเปล่า
ครับ
ซึ่งจะเป็นหลักฐานครบถ้วนกระบวนความ
วันนี้เรากลัวว่าเพราะมีบางคนไปบอกว่าเอ๊ะทะเลาะกับวัยรุ่นแล้วก็เอาปืนยิงก็มีเคยมีข่าวผมเอาแม้กระทั่งประจำวันในการล่อซื้อเนี่ยเราจะเอาเงินไปลงประจำวันล่อซื้อนะอันที่สองเอาสายเนี่ย
มาแถลงวันนี้
มาแถลงเลย
คือเดิมนึกว่าตำรวจไปอยู่แถวนั้นแล้วทะเลาะกับวัยรุ่นแถวนั้นหรือเปล่า
ใช่ฮะ
อ้าวถามมาตรงๆมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะฮะ
ครับไม่รู้เอาข่าวที่ไหนมาเหมือนกัน ครับ
คือคนแถวนั้นอาจจะเห็นเพราะไปสืบก็นอกเครื่องแบบถูกไหมฮะ
ครับเวลาปฏิบัติงาน
เวลาปฏิบัติเขาสืบเนี่ยนอกเครื่องแบบอยู่แล้ว
ล่อซื้อเนี่ย
เพราะมันก็มีคนเห็นมียิงปืนแล้วมีวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์อะไรยังไงสงสัยว่าทะเลาะกับวัยรุ่นหรือเปล่าหมั่นไส้แล้วก็ยิงอะไรกันไม่มีนะ
ไม่มีฮะ ยืนยันเลยหลักฐานมีหมดฮะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เข้าสู่กระบวนการ
ถูกต้องครับ
นะฮะมาแสดงความรับผิดชอบ
ครับ
ทั้งระดับเจ้าตัวเองเพื่อนร่วมงานผู้บังคับบัญชาในชั้นต้นและผู้บัญชาระดับสูง
ครับ
รวมถึงสำนักระดับตรเนี่ยนะสำนักงานตำรวจแห่งชาติวันนี้ไปขอโทษกัน
ครับ
นะ
ครับ
จากนี้เป็นต้นไปก็พร้อมจะเข้าสู่กระบวนการ แล้วย้ายเบื้องต้นใช่ไหมฮะหรือยังไง
ก็เพื่อให้เกิดความสบายใจ ผมก็เลยคุยกับน้องเขาก่อนว่าเอ๊ะเรามาเพื่อให้เกิดความสบายใจทุกฝ่ายน้องมาอยู่ที่บกสบกนสักพักหนึ่งได้ไหม คือเราต้องให้กำลังใจกันนะ
ย้ายเข้าศูนย์ปฏิบัติการพิเศษบชนก่อน
ถูกต้องครับ
นะฮะ
30 วัน
หยุดปฏิบัติหน้าที่ตำรวจสืบปราบยาเสพติดก่อน
ครับเดี๋ยวจะแบ่งเดี๋ยวจะมอบหมายให้ทำหน้าที่อื่นๆ ครับ
นะฮะ
ครับ
นี่คือต้องเป็นขั้นตอนเพื่อให้เกิดความสบายใจ
ถูกต้องครับอะไรที่เป็นความสบายใจของทุกคนนะเราก็ยินดี เพราะเรารับฟัง
นะฮะ
ครับผม
ส่วนการเยียวยาผู้เสียหายเอาใช่ไม่ใช่มันต้องพิสูจน์หัวกระสุน
ต้องครับ
แต่ในเบื้องต้นรับผิดชอบก่อน
ทุกอย่าง
คือเราไม่ปฏิเสธความรับผิดชอบสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับแม้ว่ากระบวนการพิสูจน์ยังต้องเดินหน้าต่อไปนะครับแต่สิ่งวันนี้เนี่ยที่เราดีใจเหนือสิ่งอื่นใดคือว่าอาการของน้องเขา
ปลอดภัย
ครับปลอดภัยนะครับแล้วก็วันนี้ ได้คุยกับคุณแม่นะครับทุกคนก็ คือท่านก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ว่าโอเคจากการทำหน้าที่ของตำรวจมันอาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นได้แล้วเราก็ไม่ปฏิเสธความรับผิดชอบน้องวาวเองก็กำลังใจดีมากนะครับแล้วก็ได้พบกับปตทนี่นะครับแล้วก็พูดคุยกันก็ดีเป็นบรรยากาศที่ดีมากครับ
ผมห่วงตั้งแต่วันแรกเลยนะผมเนี่ยโทรศัพท์ให้ต่อสายถึงคุณแม่เขาเลยนะตั้งแต่คืนนั้นเลยประมาณสัก2 ทุ่มเลยมั้งผมบอกคุณแม่ไม่ต้องห่วงนะผมยินดีที่จะดูแลแล้วก็ขอให้กำลังใจกันวันนี้เหมือนกันผมบอกว่าผมในฐานะเป็นผู้บัญชาการนครบาลผมขอรับผิดชอบด้วย นะฮะไม่ต้องกังวล
ไม่ต้องกังวล
นั้นท่านรองผบ.ตร.แม้แต่ท่านผบ.ตร.ท่านก็ยืนยันเลยฮะพวกเราสุภาพบุรุษครับเป็นตำรวจต้องเป็นสุภาพบุรุษของประชาชนนะ
ถ้ามันพลาดก็ต้องรีบออกมาแสดงความรับผิดชอบ
ยินดีครับถ้าเราพลาดเรายินดีที่ขอโทษขออภัย
นะ
ครับ
ขณะที่เด็กคุณแม่ต้องการให้ย้ายโรงพยาบาล
ครับวันนี้ก็ย้ายไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลกรุงเทพนะครับที่มีเครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็คุณแม่จะได้สบายใจ แล้วก็ต้องการให้น้องเนี่ยหายอย่างดีที่สุดนะครับการรักษาพยาบาลดีสุดการเยียวยาในส่วนอื่นก็เดี๋ยวหลังจากที่คุณแม่สบายใจแล้วก็จะพูดคุยกันต่อไปครับ
รถก็มาคุยกัน
ครับมาคุยกันครับ
ถ้าเกิดมันขวัญหนีดีฟอว่ากันตรงๆนะจู่ๆนั่งมามีกระสุนเปรี้ยงทะลุกระจกเข้ามาอันนั้นเดี๋ยวมาว่ากันตอนนี้เบื้องต้นเอาน้องก่อน
ถูกต้องครับ
นะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็ออกมารับผิดชอบในมุมคนกลางๆ
ครับผม
ก็รวดเร็ว
ครับผม
ก็มาแสดงรับผิดชอบกันอย่างรวดเร็วเนี่ยนะอยากจะพูดอะไรไหม นี่เพิ่งจะเรียนจบปริญญาโท หรือจบนานแล้ว
จบมา ปีนึงแล้วครับ
จบปีนึงแล้วนะฮะเป็นตำรวจมากี่เดือน
3 ปีครับ
3 ปีแล้วเรียนปริญญาโทด้วย
ครับ
นะจบปริญญาโทนะฮะ
ครับ
แล้วก็มาทำงานตำรวจสายสืบยาเสพติดนานหรือยัง
ก็ ถ้ามาอยู่ชุดนี้ก็6 เดือนครับผม
6 เดือน
ครับผม
นะฮะ
เมื่อก่อนก็เป็นสายสืบนิมิตใหม่มาก่อนครับผม ก่อนมาทำมาชุดใหญ่นะครับชุดบก.3เนี่ย
ปณธรเข้าใจใช่ไหมสังคมก็ต้องรู้สึกว่าโอ้โหเขานั่งมาแล้วจู่ๆเกิดเหตุการณ์อย่างนี้สังคมก็มีสิทธิ์ที่จะรู้สึกโกรธ
ครับ
เราอยากจะพูดอะไรไหม อ่ะ เจอนะ
ก็ ต้องขอโทษนะครับต้องขอโทษ
ทุกคน
ทุกคนครับผม
โดยเฉพาะ
ครอบครัวแล้วก็น้องเขาครับ ครับผม
นะจากนี้เป็นต้นไปมันป้องกันได้ไหมเนี่ยผู้บัญชาการ
ได้ครับ คือเราเน้นเสมอไม่ว่าทางด้านชุดยุทธวิธีนะฮะหรือแม้แต่ในด้านกฎหมาย เราต้องทำทุกอย่างให้ผสมผสานกันเพื่อให้พี่น้องประชาชนมั่นใจว่าเราจะทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและก็เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติประชาชนโดยตลอดไป ผมอยากให้คนกรุงเทพมหานครมีความสุขครับ
นะฮะเอาอย่างนั้นนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นจากนี้เป็นต้นไปมันก็เกิดขึ้นได้ป้องกันได้ไหมเนี่ย
คือจริงๆเราไม่อยากให้มีเหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นเลยชุดปฏิบัติการในการดึงดูแลปัญหายาเสพติดเนี่ยเป็นชุดที่ได้รับการฝึกอบรมอย่างดีแล้วก็ต้องระมัดระวังอย่างที่สุดในการที่จะเข้าปฏิบัติการสิ่งอะไรที่มันเกิดขึ้นที่มีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์เนี่ยเราป้องกันอย่างดีที่สุดแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับบางทีการปฏิบัติงานเสี้ยววินาทีเนี่ยมีโอกาสผิดพลาดเกิดขึ้นได้
คือผู้ต้องหายาเสพติดโดยทั่วไปก็คือมีอาวุธแล้วก็มักจะหนี
ต้องครับ
เพราะคดีมันร้ายแรงโทษร้ายแรง
ครับแต่อย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้ามีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นเนี่ยเรายินดีที่จะรับผิดชอบ
ผมขอนิดเดียวคุณสรยุทธ์คุณคงจำได้ละเมื่อสักปี2 ปี ผู้กองโอ๊ตอ่ะ ถูกไอ้พวกค้ายายิงตายที่หัวหมากจำได้ไหมฮะในซอยมหาดไทยเพราะฉะนั้นต้องขอความเข้าใจและเห็นใจด้วยในบางเรื่องแล้วมีหลายเรื่องนะที่ตำรวจเราเวลาไปล่อซื้อถูกยิงตาย
เข้าใจนะฮะเพราะฉะนั้นติดตามดูกันต่อวันนี้มาแสดงความรับผิดชอบมาขอโทษทั้งระดับเจ้าตัวระดับผู้บังคับบัญชาด้วยวันนี้ขอบคุณนะฮะและติดตามดูกันต่อ
สวัสดีครับ
และนี่คือเจาะข่าวเด่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ